กฎหมายโสดตามกฎหมายไงโอเคนะครับ ก็เปิดรับสมาชิกอยู่นะครับ
อยากให้เขาได้ยินนะ
โอเค
โอเค
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวให้ดอกไม้เอาให้ใครครับ มีเจ้าของหรือยัง
อ๋อ
ให้พระ
มีนะครับเนี่ยครับคนถ่ายรูปเนี่ย
อ๋อ
เอาไปถวายพระสิ
ใช่ไหม เอาไปถวายพระ เพราะว่าแฟนเขาก็ขึ้นหิ้งไปแล้ว เอาไว้กราบไหว้บูชาทุกเช้าค่ำ
ครับผม
เดี๋ยวให้เด็กช่วยอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ขอบคุณครับ อ๋อโอเคได้ ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็จริงๆเขามีความสุขอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุข มากขึ้นเป็น infinity แล้วกันนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็ มีอะไรนะครับ ก็ เพื่อนนะครับ ทุกๆคนก็คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นวันดีนะครับ แล้วเพื่อนก็มาเยอะนะครับ วันนี้ขอให้ ปุ๊กกับหนึ่งนะครับ มีความสุข จริงๆความสุขมันก็ บอกได้แค่ว่า ตัวเอง happy แหละก็คือ ทุกๆอย่างต้อง happy นะครับ ขอให้ มีความสุขแล้วกันเนาะพูดไม่รู้จะมีคำว่าอะไรที่จะอวยพรด้วยความสุขนั่นแหละนะครับขอบคุณมาก
อาจจะอวยพรว่าแม่โขง Red Label Black อะไรก็ได้
ครับวันนี้กินแต่วันฮันเดทนะครับ ขอแบ็คนิดหนึ่ง
ขอน้ำชาโต๊ะหลังหนักๆเลยนะครับ ขอบคุณเดชมากครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะครับ ขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ผมก็ขอให้เราสองคนก็ขอให้มี
มีความสุข